ขอบคุณพี่น้องที่มาชมช่องทุ่งกุลากดไลค์ให้ผมแน่นะ แล้วก็มากด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้นทุ่งกุลา channel ครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในเขตของอำเภอศรีรัตนะนะครับ บ้านอะไรครับ
บ้านเหล็กครับ
บ้านเหล็กนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับช่างสิทธิชัยสวัสดีครับ แล้วก็พี่จอยครับเจ้าของบ้านนะครับ เอ๊ะได้บ้านสวยจังเลย ราคาเท่าไหร่ครับหลังนี้ครับ
ราคาหลังนี้500,000นะครับ
500,000
500,000ถ้วนครับ
500,000ถ้วนพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
ครับ 60พื้นที่ตัวบ้านนี้51ตารางเมตรครับ
51ตารางเมตร
แล้วก็ครัวข้างหลังนี้24ตารางเมตรครับ
24 ตารางเมตร
ก็รวมก็ประมาณ70กว่าตารางเมตรนะฮะ75ตารางเมตรครับ
75 ตารางเมตร
ครับ
พาผมชมรายละเอียดด้านหน้าหน่อยครับ
อ๋อครับเชิญครับ
โอเคครับ ช่างสิทธิชัยครับ
ครับผม
ด้านหน้านี้จะมี2ล็อกนะครับ
ครับผม
2ล็อกล็อกละกี่เมตรครับ
ล็อกละ3เมตรนะครับ
ล็อกละ 3 เมตรก็รวมกันเป็น6เมตรใช่ไหมครับ
เป็น 6เมตร ครับผมครับ
ด้านบนเป็นหลังคา2 step ใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังคา2 step มุงด้วยสันไทย
มุงด้วย สันไทยครับของไอ้บูสโคปครับ.35ความหนา.35ฮะ
อ๋อ แล้วทีนี้ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบใช่ไหมครับ
ครับเป็นฝ้าสาบเรียบ ข้างบนเป็นฝ้าระบายอากาศนะครับ
ข้างบนเป็นฝ้าระบายอากาศใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ ตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตช่าง บอกรายละเอียดของเสาหน่อยครับ ตรงนี้ครับ
ครับผม เป็นโครงสร้างเสาสำเร็จนะครับและผมก็ก่ออิฐ เหมือนกับก่ออิฐล้อมเสาอะฮะตกแต่ง
มีไฟประดับด้วยนะครับ
ครับผม4x4 หนา 2.3 มิลนะฮะ
4x4 หนา
4x4 แล้วก็ติดตามด้วย 2x4 ครับความหนา 2.3 มิล
ติดโคมไฟด้วยนะ
ติดโคมไฟครับ
โอ้เดินเดินมากเดินมาก เห็นแล้วอยากได้เลยนี่ <laughs> สุดยอดครับ
ในส่วนด้านบนนี้จะเป็นผนังไม้เชล่าครับทาสีเข้ม แล้วก็ตัดด้วยสีอ่อนของผนังปูน
ครับผม
ครับ
กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
ด้านหน้านี้
ด้านข้างด้านข้าง
6.5 เมตรครับไม่รวมระเบียง
ไม่รวมระเบียงใช่ไหมครับ
ครับ ระเบียงอีก2เมตร
ตัวบ้านเหรอครับ
ตัวบ้านนะฮะ 6.5 ครับ
6.5 ตรงนี้ 6.5 ตัวบ้านใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของ
ระเบียงนี้2เมตร2เมตรครับ
2 เมตรใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ครัวล่ะครับ
ครัวนี้ยาวไป4เมตรครับ
ยาวไป4 เมตรนะครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นกระเบื้องเกรนิโต้ครับเกรด A ขนาด 60x60 นะครับ
แล้วพื้นก็ยกระดับขึ้นใช่ไหมครับ
ยกระดับเป็นบันได1ขั้นนะครับ อันนี้เป็น ไม้ของไม้เชล่าครับความหนา1 นิ้ว ทำเป็นมานั่งย้อมด้วยสีไม้ครับ
ย้อมด้วยสีไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำเป็น2ด้านใช่ไหมครับ
สองด้านครับ
2ด้าน สวยมากครับพี่จอยยิ้มหน่อยเร็วเจ้าของบ้าน <laughs> สุดยอดนะครับสู้ๆพี่จอยบอกพี่จอยชอบมากได้บ้านสวย ประตูนี้เป็นประตูอะไรครับ
เป็นประตูอลูมิเนียมครับ
ประตูอลูมิเนียมแบบสำเร็จรูปใช่ไหมครับ
ครับอบขาวครับ เป็นติดตั้งเองครับ
ติดตั้งเองใช่ไหมครับ
ติดตั้งหน้างานครับ
ครับผมครับ
อลูมิเนียมอบขาวหนา1 มิลครับกระจก เขียวใส 0.5 มิลครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ
ฝ้าฉาบเรียบ เข้ามาจะเป็น ตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมครับ
ครับเป็นบานกระทุ้งพร้อมมุงลวดครับ
เป็นบานกระทุ้งพร้อมกับมุ้งลวดนะครับ
แล้วสลับบานปิดตาย
ตรงนี้วางทั้งหมด4บานนะครับ
ครับผม
วาง4บานสวยมากนะครับแล้วก็ ตรงระหว่างพื้น ตรงนี้ติดบัวใช่ไหมครับ
ครับผม
ติดบัวนะครับ พื้นเหรอครับช่างครับ
เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ครับเกรด A
แกรนิโต้เกรด A นะครับ
ครับ
ตรงนี้ ต่อไปผมขออนุญาตชมห้องนอนนะครับ
ค่ะเชิญ
ห้องนอนนี้มีทั้งหมดกี่ห้องครับช่างครับ
ห้องนอนมี2ห้องครับห้องแรกจะเป็น ห้องใหญ่เลยครับ 3.5 คูณ 3 เมตร กระเบื้องแกรนิโต้ครับ
พื้นที่เท่าไหร่ครับช่างครับ
พื้นที่12ตารางเมตรครับ
12 ตารางเมตรนะครับ ขนาดกว้างยาวของห้องครับผม
ห้องนี้3 คูณ 3.5 ครับ
ห้องนี้3 คูณ 3.5
ครับ
นะครับ สวยงามมากนะครับดูเก็บเรียบร้อยเลยครับตรงนี้พี่จอยให้ใครอยู่ครับผมตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะห้องลูกสาวนะคะ
ห้องลูกสาวใช่ไหมครับ
ค่ะลูกสาวเพิ่งจะอายุ19เองวัยรุ่นพอดี
ให้ลูกสาวอยู่ไปดูอีกห้องดีกว่าครับพี่จอยครับ
ค่ะเชิญ
ช่างครับตามมาครับ โอเค
อันนี้เป็นห้องที่2ครับ พื้นที่9ตารางเมตร ขนาด3 คูณ 3บานอลูมิเนียม พร้อมมุงลวด
นะครับบานอลูมิเนียมใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ติดตั้งมุ้งลวดอย่างดีบานขนาดเท่าไหร่ครับช่างครับ
บานขนาด2เมตรคูณเมตร20ครับสูงเมตร20
สูงโอเค พื้นก็แกรนิโต้ใช่ไหมครับ
พื้นแกรนิโต้ครับ
เกรด A เหมือนเดิมนะครับ
เกรด A ครับ
ไปครับพาผมดูห้องน้ำด้วยครับช่างครับ
ครับผม
มารีวิวห้องน้ำกันครับพี่น้องโอ้โหวันนี้เจอบ้าน
รีวิวห้องน้ำห้องน้ำใช่ไหมคะ
ครบเลยนะอุปกรณ์นะครับ
ค่ะช่างใจดีช่างให้เลือกเองตามใจชอบอย่างเงี้ยก็เลย
โอ้โห
ไปซื้อของกับช่างอย่างเงี้ย
ช่างอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับตัวนี้
ครับผม
อธิบายหน่อยครับ
อันนี้เป็นกระเบื้องขนาด25 คูณ 30ครับ เกรด A ครับแล้วก็ฝักบัวเป็นชุด
500,000นี้คือร
รวมอุปกรณ์หมดแล้วครับทุกอย่าง
วมสุขภัณฑ์รวมอะไรหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุขภัณฑ์ของอเมริกันสแตนดาร์ด
คือพี่จอยเอาเงินให้ช่าง500,000ก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเลยใช่ไหมครับ หรือต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมไหม
ก็มีเพิ่มมั่งเป็นบางอย่างค่ะที่ว่าเราอยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ส่วนตัวเราอะ
สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของครัวนะครับช่างครับ
ครับผม
ตัวนี้ เป็น ลักษณะเป็นซิงค์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นซิงค์ ตัวนี้
ลักษณะเป็นครัวโล่งครับพอดีลูกค้าชอบแบบโล่งๆเลยจัดให้แบบโล่งๆ
ชอบแบบโล่งๆให้อากาศถ่ายเทใช่ไหมครับ
ให้อากาศถ่ายเท
โอ้สวยงามมากนะครับพี่จอยครับ ด้านนี้เป็นอะไรครับช่างครับ
ด้านนี้เป็นซิงค์ไว้เก็บทำกับข้าวทำอะไรครับ
ทำกับข้าวใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ลักษณะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแผนกล้องให้เพื่อนๆทุ่งกุลา channel ที่เข้ามาชมนะครับได้ชมความงามนะครับของครัวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็อยู่ในงบ 500,000 บาทนะครับ
ครับผม
ซึ่งช่างสิทธิชัยกับพี่จอยได้พาชมแล้วนะครับท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอเบอร์ของช่างสิทธิชัยนะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะสร้างบ้านจะได้โทรมาปรึกษา
ครับผม ครับ
หรือว่าโทรมาสอบถามนะครับ
ยินดี ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ยินดีให้คำปรึกษาใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ 083-128-6132 ครับ Facebook สิทธิชัยตองอบครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านล่างไว้ทั้งเบอร์โทรและ
ครับผม
Facebook พี่จอยฝากเบอร์ไหมครับ
ครับผม
อ๋อได้ค่ะ
ครับผมครับ
086-790-1822ค่ะ
ครับผมนั่นคือเบอร์พี่จอยนะครับแล้วก็เบอร์ช่างสิทธิชัยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องทุ่งกุลา channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรา3คนนะครับขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ